ลินมาทำอะไรที่บ้านผมก่อน
มาคุยงานค่ะ คุณเคสเขาเป็นคนเชิญลินมาเองเลยนะ แล้วก็อยากจะมาดูด้วย ว่าที่คุณพูดว่าคุณคุยกับคุณเคสแล้วเนี่ยโกหกหรือเปล่า แล้วมันก็โกหกจริงๆด้วย
ผมแค่กลัวว่าเคสเขาจะทำอะไรลินหรือเปล่าอยู่ดีๆลินก็โผล่มาที่บ้านผมแบบนี้
นี่ขนาดนี้แล้วยังจะไม่ยอมรับอีกเหรอ
นี่ผมไม่คิดว่าลินจะมาหาเคสโดยที่ลินไม่บอกผมส่วนเรื่องนั้นน่ะผมคุยกับเคสแล้วเคสบอกว่าผมจะมีใครมันก็เป็นเรื่องของผมแต่ไม่ต้องให้เขารับรู้
ตอแหล เมียคุณเขาไม่ได้ยอมให้คุณมีคนอื่นซะหน่อย
ผมคุยเรื่องนี้กับเคสแล้ว
เขาก็พูดไปอย่างนั้นนั่นแหละเขาไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆฉันเพิ่งคุยกับเขาเมื่อตะกี้อ่ะ
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่อยากทำให้ผู้หญิงคนอื่นต้องเดือดร้อน เราเลิกกันเถอะคุณสัน
ลินผมขอนะลิน เอางี้ผมขอโทษถ้าเกิดผมพูดอะไรไปแล้วทำให้ลินเข้าใจเป็นอย่างอื่น แต่ผมรักลินนะ ผมอยากใช้ชีวิตกับลิน แต่ถ้าเกิดตอนนี้เคสเขา รับไม่ได้ก็ เราก็อยู่เหมือนเดิมกันไปก่อนนะใครๆก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อน
แล้วมันจะไม่เดือดร้อนได้ยังไง ฉันกับคุณเคสคุยกันถูกคอมากถ้าอนาคตเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะจะให้ฉันทำยังไง
ก็ทำเหมือนเดิมแหละก็อย่างที่บอกไงส่วนเรื่องเคสเดี๋ยวผมหาทางคุยกับเคสให้ยอมรับเรื่องลินเอง
เหมือนเดิมเหรอ แอบกินแอบแซบกันเหมือนเดิมเนี่ยนะ พูดง่ายจังเลยเนาะ จีน่าโทรมาตามละ
ลินก็รีบไปเถอะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไหนลองกระเถิบเข้ามาสิ มาเร็ว ฉันอยากจะดูว่า ระดับมันพอดีเอวคุณหรือเปล่า
ลินจะเล่นอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะหึไม่กล้าเหรอฮะ ก็คุณบอกว่าอยากให้เราเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอฮะ ให้ความสัมพันธ์มันก้ำกึ่งกึ่งแบบจะแตกไม่แตก จะแตกไม่แตก
นี่ลิน ลงจากโต๊ะนะ
ไม่ลง
เดี๋ยวคนมาเห็น
ไม่รู้ทำไม ฮะไม่กล้าเหรอมาดิ
ถ้าลินไม่ลงจากโต๊ะผมไปนะ
สาร สาร